คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของผู้ที่ติดยาเสพติด แล้วก็การเข้ารับการรักษาการบำบัดจากระบบประกันสังคม แต่ว่าเรื่องอื่นๆนะคะ เช่นเรื่องของสุขภาพในการรักษาพยาบาล ทุพพลภาพ คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรชราภาพ บำเหน็จบำนาญ ยังคงสามารถสอบถามกันได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้แล้ว ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้า โทรศัพท์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับเราอยู่ในประเด็นในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดนะครับซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็ยังดูแลอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของเมทาโดนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมทาโดนค่ะ <chuckles>
เมทาโดนตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะผมสมมุติตัวอย่าง ผมเป็นผู้ติดยาเสพติดผมไปขอรักษา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็แพทย์จ่ายยามา
ค่ะ
สมมุติให้มาเดือนหนึ่งสามสิบเม็ดเม็ดอ่าวันละเม็ดใช่ไหมฮะอ่าวันละเม็ด
<chuckles> ก็จะบอกว่าสำหรับเมทาโดนเนี่ยจะไม่มีการจ่ายให้คุณโดมเอากลับบ้านหรือจ่ายให้ผู้ประกัน
ครับ
อ๋อ
ตนเอากลับบ้านโดยเด็ดขาด
คือต้องให้กินที่โรงพยาบาล
ต้องมาที่โรงพยาบาลมากินต่อหน้า
อ๋
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลก็จะจัดระบบไม่มีวันหยุด
อ ค่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็จัดค่ะ
ก็ต้องมา
ครับ
ก็ต้องมากินให้
กิน
ทีนี้ก็ก็ก็จะมีปัญหาอีกบางคนเนี่ยต้องทำงานบางคนต้องหาเช้า
เห็นกันต่อหน้า
เออเดี๋ยวมาไม่ได้ไม่สะดวก
กินค่ำอันนี้จะไปไปเที่ยวเที่ยวไร้เที่ยวคืออย่างนี้อืม
ต้องเปิดนอกเวลาค่ะ เพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาเรียกว่ายาที่จะต้องบังคับให้ให้ คือไม่จ่ายให้ไปออกไปสำหรับผู้ที่ติดยา
อืม
ครับ
เพราะว่า
หาซื้อไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
หาซื้อไม่ได้ด้วยค่ะเพราะไม่งั้นเกิดเอาไปขายล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่กินล่ะ เพราะมันก็คือตัวยาเสพติดนั่นเอง แต่ว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าเราจะหาตัวตัวยาอื่นๆ
อืม
ที่เข้ามาทดแทนในสิ่งที่มันร้ายแรงกว่า
ครับ
แล้วค่อยๆลดลงนะคะ
อืม อ๋อเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปสกัด
การบำบัด ถูก
อ่า
อืม
ต้องหรือเอา
แบบที่เป็นยาแก้ปวดที่เคยไป
เอาไปแปรรูป <chuckles>
เอามาเบิกเอามาอะไรเป็นการทำให้ทุจริตกันไปด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
การรักษาแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่า low threshold approach
ครับ
คำว่า low ก็แปลว่าต่ำนะคะ threshold ก็หมายความว่าการทนทานของยานะคะ approach ก็คือเหมือนกันว่าดูแลเฉพาะตัวบุคคล
ต่ำ อืม
อย่างเมื่อสักครู่นี้คุณโดมถามบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าผมเกิดติดมาสองปีเนี่ยหมอจะต้องรักษาผมกี่ปีอะไรทำนองเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ตอบได้เลยว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันมันไม่มีกำหนดแน่นอนมันเป็นเรื่องจะ
อืมมันไม่มีสูตร
ใช่มันเป็นเฉพาะตัวบุคคล
อืม ครับ
แล้วถามว่าทำไมต้องมากินยาต่อหน้าคุณหมอด้วยล่ะ
อืม
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะมีการประเมินกันด้วย
ครับ
ค่ะ
จะต้องมีการพูดคุยกันนะคะว่า
อื
อืม
มๆ
มันมีอาการยังไง การอยากยาเป็นยังไง
ครับ
ปฏิกิริยาของร่างกายเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
การลดขนาดของยาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
อืม
คุณหมอต้องเป็นคนสั่ง
อ๋อ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นยาแต่ละซีซีเนี่ยมันก็จะมีความหมาย
ครับ
ไปแรกๆอาจจะทานได้เต็มถ้วยนี่แหละนะรุ่งขึ้น
อืม
ครับ
ก็ค่อยๆลดลงไปนิดนึงนิดนึงนะคะ
อื ม
ในขณะเดียวกันก็ต้องหาสิ่งทดแทนมาแทนด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
เพราะไม่ไม่ไม่อย่างงั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นคนติดยาไปอีก
มี กลายเป็นติดยาน้ำตัวนี้นะคะ
อื ม
อืม
ก็มาก็กลายเป็นยังไงไงก็ต้องมีระยะเวลาที่จะต้องกำหนดไว้
ครับๆครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นอยู่ในแผนการรักษานะคะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะ มีสายจากทางบ้านค่ะ จากกรุงเทพมหานคร คุณสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เอ่อผมขอปรึกษานิดนึง
เชิญค่ะ
ค่ะ
พอดีช่วงภาวะน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่นะ
ห้าสี่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางบริษัทผมที่ทำงานอยู่ผมอย่าเอ่ยชื่อบริษัทเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
confidential นิดหน่อย <laughs> พอดีน้ำท่วมแล้วก็ผมผมก็ทางบริษัทได้ปิดแล้วก็ประกาศปิดโรงงานในขณะนั้นอ่าผมก็ได้เอ่อยังได้สิทธิ์หกเดือนหลังหลังจากที่บริษัทปิดนะนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผมก็หลังจากนั้นก็ต้องส่งเงินเข้าทุกเดือนแต่ว่าในช่วงขณะนั้นเองเนี่ยภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมก็เลยขาดส่งไปสองเดือน
ครับ
อืม
แล้วก็เลยทางประกันสังคมก็บอกว่าโอเคมันขาดต่อเนื่องอ่ามันก็มีเขาเลยแนะนำว่ามันมีทางเลือกอยู่สองทางถ้าจะสมัครต่อก็ต้องไปทำเรื่องต้องไปยื่นอะไรเยอะแยะเนี่ย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งหรือว่าคุณจะสมัครลาออกเลยจากอ่าแล้วได้บำเหน็จพอดีช่วงนั้นผมอายุห้าสิบหกพอดี
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยเลือกในการลาออกแล้วก็ได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ขณะนี้เนี่ยที่ผมดูในรายละเอียดของคุณเนี่ยที่คุณบอกว่าถ้าอายุเกินหกสิบถึงถ้าจะสมัครใหม่เนี่ยสมัครได้ไหมหรือว่าจะสมัครตอนนี้ก่อนจะถึงหกสิบเนี่ยได้ไหมตอนนี้ผมห้าสิบแปด
อืม
ครับ
อ๋อ
ค่ะห้าสิบแปดแล้ว
อ่าก็ส
ครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ทำงานอยู่กับบริษัทใดไหมคะ
อ๋อผมไม่ได้ทำมาประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่
ไม่ แล้วได้ส่งมาตราสามสิบเก้าอยู่ต่อเนื่องไหมคะหรือว่ารับเงินมาแล้วก็ไม่ได้ส่งเลย
เออครับครับเป็นประเด็นหลังที่ผมไม่ได้ส่งเลยฮะ
ไม่ได้ส่ง
อืม
อืม
เลยนะคะ
ครับผม
ก็คืออย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณส่งมาตราสามสิบเก้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะถึงแม้จะเกินหกสิบไปแล้วเนี่ยทางประกันสังคมก็ไม่ได้ให้เอาออก
ค่ะ
ครับ
แต่หมายความว่าต้องยื่นความจำนงภายในหกเดือนหลังจากที่สภาพการจ้างนั้นหมดไปคือออกจากงานนะคะหรือว่าสิ้นสิ้นสุดสภาพการจ้างแล้วเนี่ยต้องมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าภายในหกเดือนนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ไม่ได้จำกัดอายุคุณสามารถส่งไปจนอายุหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยได้โดยจะต้องไม่ขาด
ครับ
อืม
แต่คราวนี้ถ้าคุณขาดมาตราสามสิบเก้าแล้วจากข้อมูลที่บอกเนี่ยนะคะคือขาดส่งติดต่อกันสามเดือนแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าอีกไม่ได้
ค่ะ
ค่ะถ้าหากตอนนี้คุณก็อายุยังไม่ถึงหกสิบห้าสิบแปดต้องกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามคือต้องไปทำงานในระบบระยะหนึ่งก่อนค่ะถึง
ห้าสิบแปด
ครับ
ค่ะ
จะกลับเข้ามาสู่ระบบได้
ก็คือก็คือมีนายจ้าง
ต้องกลับไปมีนายจ้างค่ะ
อ๋อผม
ค่ะ
ครับ
เป็นนายจ้างก็สตาร์ทใหม่
ค่ะสตาร์ทใหม่ก็นับหนึ่งใหม่แล้ว
ครับ มีนายจ้างกี่เดือนฮะประมาณ
มี ก็ที่จริงแล้วก็
มีนายจ้างน่าสักสามเดือนนะ
ไม่ไม่อยากให้แนะนำมันนี่ดูเหมือนมันเป็นทริคที่จะทำให้
<chuckles>
ครับ
เราเลี่ยงกฎหมายนะคะอยากให้แบบอยากให้มีนายจ้างจริงๆแล้วก็จ้างกันต่อไปจริงๆเลิกจ้างกันจริงๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วคุณก็ส่งต่อไปก็จำไว้เลยว่าออกจากงานหกเดือนแล้วคุณต้องสมัครมาตราสามสิบเก้า
ครับ
อืมอืมอ๋อก็
ค่ะ ไม่ได้จำกัดอายุไว้เพราะว่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่ามาตราสามสิบเก้าถ้าคุณเลยหกสิบไปแล้วเนี่ยคุณทางเลือกคุณจะไม่มีกลับเข้ามาได้แล้วเพราะว่าคุณไม่สามารถมีนายจ้าง
อืมแต่ อืม
ในมาตราสามสิบสามได้ค่ะ
อืมแต่แต่ช่วงนี้ผมยังได้อยู่
ครับครับห้าสิบแปดได้อยู่ฮะ
ช่วงนี้ห้าสิบแปดยังได้ค่ะได้อยู่ค่ะ ต่อหานายจ้างเลยค่ะ
อืม อ๋อมันก็ต้องสตาร์ทใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กลับเข้าไปทำงานค่ะ
เอออืมแล้วแล้วแล้วถ้าเริ่มเก็บเขาเขาจะเก็บไงฮะอ๋อขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือน
แล้วก็ถ้าเขายื่นออกก็สมัครเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ตอนนี้เก็บ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ถึงธันวาห้าหกนี้ก็จะเริ่มเป็น
สี่เปอร์เซ็นต์
ห้า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่มกราปีห้าเจ็ด
ผม ผมผมถามนิดนึงเออผมยังข้องใจอยู่พอดีลูกลูกน้องผมอีกหลายคนเขาฐานเขาฐานเงินเดือนมากกว่าหมื่นห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขายัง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 ส่งต่อเนื่องจนกระทั่งอายุจนกระถึงอายุหกสิบเนี่ย ทีนี้มันจะเป็นค่าบำนาญใช่ไหมเรียกบำนาญใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
บำนาญที่จะได้เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ฮะต่อเดือน
ถ้าฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน นับแต่ธันวาคม
อือฮึ
สี่หนึ่ง นะคะ
ครับผมครับผม
เอ่อ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน ก็คือ สามพัน บาท ตลอดชีวิตค่ะ เป็นรายเดือน
อ๋อสุดตลอดชีวิตเลย
ค่ะ
ครับ แล้วก็ทุกปีก็จะเพิ่มไหม
อือฮึ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วเนี่ย ยังไม่ลาออกนะคะ
อา ค่ะ
ส่งไปอีก สิบสอง เดือนเนี่ย เงินสมทบ เอ่อ เงินบำนาญเนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งจุดห้า หมายความว่าถ้าส่งไปอีก
อ๋อ
สิบ ปีนะคะ ก็เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
คุณก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน
ค่ะ
อืม
ก็จะได้เยอะ
ตอนนี้คุณสมบูรณ์เปิดทีวีอยู่ไหมคะ
ยังดูครับยังดูอยู่
ครับ
อ่าดู
แต่ผม
ครับ
อยู่ก็จะเห็นทีมงานขึ้นภาพให้ตอนนี้นะคะ
ผมอ่าผมดูผมดู table นี้อยู่
ซึ่งการคิดเงินเดือนเฉลี่ยเนี่ย คุณสมบูรณ์อย่าไปมองว่าลูกจ้างได้เกิน หมื่นห้าพัน ต้องมองว่าทางประกันสังคมเนี่ยคิดเงินสมทบของคุณแค่ฐาน หมื่นห้าพัน เท่านั้น ต่อให้ลูกจ้างของคุณสมบูรณ์เนี่ยนะคะ
อืม
ได้เงินเดือน สามสี่ หมื่นก็แล้วแต่เนี่ย เราก็เก็บมาแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ
เข้าใจเข้าใจฮะ
เข้าใจ
อ่า
อันนี้เข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเลยเป็นคำนวณอยู่ที่แถวขวามือนะคะ
เข้าใจครับ อืม
ริมจอเลยแถวนั้นเลยนะคะ
ครับผมครับผมเพราะว่ามันมันจ่ายแต่ละเดือนทั่วประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
ค่ะ
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็นายจ้างเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ครับใช่ครับ อืมทีนี้
ก็จะเห็นชัดๆเลยดูแถวที่หนึ่งเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าครบ
ครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีปุ๊บเนี่ย ได้เลย สามพัน บาท ถ้า
ค่ะ
ถ้าจ่ายเงินสมทบไป
อืม
สิบ สิบหก สิบหก อ่าสิบหกปีนะคะหมายความว่าเพิ่มไปอีก
หกปีครับ
สิบสอง เดือนเนี่ย ก็จะได้เป็น สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทจนแต่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าส่งมาถึง สามสิบ ปีเลยเห็นไหมคะ ได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ตลอดชีวิตเลยนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นส่งมากได้มาก
คะ
ส่งน้อยได้น้อยนะคะ อันนี้มัน
ไปพอดีพอพอดีของผมนี่มันเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ปีสี่หนึ่งอะนะแต่ว่าผม
ค่ะ
อืม
ผมออกมานี่ประมาณสิบเก้าปีเศษๆมันยังไม่ถึงยี่สิบ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่ที่ไปรับบำเหน็จเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับผม ก็เลยตรงนั้นเลยไม่อยากไปวุ่นวายเขาเสนอให้พอดีช่วงนั้นมันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหลังจากที่น้ำ
อืม
ค่ะ
ท่วมนะ แล้วก็มีภาระหนี้สินหรือเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยต้อง เอาเรื่องนี้มาก่อนทีนี้ก็โอเคแล้วผมก็ไม่ได้หวนกลับเข้าไปดูตรงนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากลับไม่ได้คุณสมบูรณ์คะก็มีมาตรา
พอดี
สี่สิบ ให้ซื้อได้นะคะ
อ๋อครับผมอ๋อเออเออขอขอรายละเอียดนิดนึงครับมาตราสี่สิบ
ค่ะ ก็สะสมบำนาญได้ มาตรา สี่สิบ นี่จะไม่มีกรณีเจ็บป่วยนะคะ หมายความว่าต้องใช้สิทธิ์กับบัตรทองนะคะ ก็จะมีดูแลเรื่องทุพพลภาพ
อ๋อ
เรื่องของเอ่อ
ก็เสียชีวิต
การเสียชีวิต อ้อเจ็บป่วยมีการเยี่ยมไข้ค่ะ ปีหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ วัน ถ้าหากว่ามีการแอดมิดที่โรงพยาบาล คือนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็จะให้
อือฮึอือ
แล้วก็มีสองราคานะคะ
ค่ะ
เดือนละ เจ็ดสิบ บาท กับเดือนละ ร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ครับ สองแถวด้านล่างนะครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้ว มันไม่ไม่ cover เจ็บป่วยแล้วฮะ
ไม่ cover เจ็บป่วยค่ะ เพราะว่าให้ใช้บัตรทองค่ะ
อ๋อมันได้บัตรทอง
มีแต่ให้เยี่ยมเยี่ยมไข้ค่ะ
ครับแต่จ่ายน้อยฮะ
จ่ายจ่ายวันละสองร้อยบาทค่ะ คุณสมบูรณ์ค่ะ
ครับผมมันมันมันไม่
ค่ะ
cover เจ็บป่วยนี่มันมันดูมันยังไงตลกนะ
คือคือประกันสังคมอยากจะทำเจ็บป่วยมากเลย แต่ว่ากำลังไม่พอ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่
ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าเจ็บป่วยส่วนมากคนแก่จะมีความดันเบาหวาน
ค่ะ
อื
แบบเป็นเป็นโรคเป็นโรคพื้นฐานด้วยแหละ
ม
ค่ะ เออเรื่องเจ็บป่วยอยากให้ให้เป็นมาตราตรงนี้มันต้องบอกรัฐบาลนะคะ
ครับ
ต้องเป็นนโยบายระดับชาติเลยอะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ประกันสังคมก็จะเป็นผู้ปฏิบัติ
เขาเขาเขาก็คงเขาคงจะตัดไปให้อยู่ที่บัตรทองนะฮะ
ค่ะ อันที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าประกันสังคมสามารถทำให้กรณีมาตรา
ฮะ
สี่สิบ เนี่ย มีเจ็บป่วยด้วยเนี่ย ไม่ต้องวิ่งหาเลยค่ะ
อือหือ
คนจะวิ่งเข้ามาสมัครกันเยอะมากเลย
ครับ คนจะวิ่งมาเองครับ
ครับผม
มันก็แปลกนะคะ หาว่าคนไทยชอบใช้ของฟรีชอบที่ไหน
ค่ะ
พอ
เออ
อยากจะซื้อประกันสังคมจะแย่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ขายให้เรื่องกรณีเจ็บป่วยนั่นเองนะคะค่ะ
ครับอืม
ขอบคุณนะคะ คุณสมบูรณ์มีอะไรก็เชิญถามได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ อ่า เรามาคุยกันเรื่องของประเด็นการรักษาผู้ป่วยยาเสพติดของประกันสังคมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่เราถามว่า
ติดยาสองปี
อ่า ในเรื่องของคนที่
ติดยานานต้องรักษา
ติดเนี่ยแล้วก็ไปใช้
เออ
นานไหมค่ะ
บริการ นะครับ ไปใช้บริการปุ๊บจะต้องมารับประทานทุกวันให้หมอเห็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะประเมินด้วยว่า
ค่ะ
อ่า ทานแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงดีขึ้น หรือต้องลดยาหรือจะต้องเพิ่มยานะฮะยังไง
ถูกต้องค่ะ
อันนี้จบละ อันนี้มาพูดถึงมาปุ๊บ ถ้าตัวนี้มันเอาไม่อยู่ล่ะ เรามียาตัวอื่นอีกไหม ทางประกันสังคมดูแลในเรื่องอย่างนี้